ว บางทีเราก็ฟังแล้วก็แล้วไปเข้าหูซ้ายออกหูขวา แต่ถ้ามีอะไรที่มันจะทำให้เกิดอารมณ์ความรู้สึกที่สนับสนุนสิ่งที่กำลังพูดมันจะได้ผลดี ท่านอาตมาหรือท่าน Ajahn ไปอยู่กับลุงพ่อชาที่อุบลเมื่อ30 กว่าปีที่แล้ว ก็ยังพูดภาษาไทยไม่ได้เลย แต่เราก็ไม่เคยรู้สึกลำบากใจเรื่องนี้เพราะเราเข้าใกล้ ลุงพ่อชา เราเกิดศรัทธาว่า ลุงพ่อเป็นพระอรหันต์แล้วก็มีความมั่นใจว่ามรรคผลนิพพานไม่พ้นสมัยเป็นสิ่งที่เป็นไปได้แม้แต่ในสมัยปัจจุบัน อาตมาก็ได้เพิ่ง อ่านหนังสือ ของฝรั่งไปเมืองนอกมา เป็น หนังสือเกี่ยวกับ การสื่อสาร เขาบอกว่าในการสื่อสารในเวลาเราคุยกัน มีสามอย่างที่จะทำให้การสื่อสารเกิดขึ้น หนึ่งคือการสบตา สองคือน้ำเสียง สามคือเนื้อหาที่พูด เราลองดูซิว่า แต่ละอย่างนี้จะมีความสำคัญกี่เปอร์เซ็นต์ ระหว่างสบตา น้ำเสียงกับเนื้อหา เนื้อหาที่พูดนี่จะมีความสำคัญสักกี่เปอร์เซ็นต์ โดยประมาณ20ไหม30 50 60 70ไม่มีใครอยากจะ ตามที่นักวิทยาศาสตร์เขาบอกมันไม่น่าเชื่อเขาบอกว่าแค่ 7% เอง นอกจากนั้นเป็นเรื่องน้ำเสียง30 กว่าเปอร์เซ็นต์เกือบ 40% และการสบตา50 กว่าเปอร์เซ็นต์ เขาว่าเป็นศูนย์ประกอบของการสื่อสาร นั้นจะเห็นว่าโดยสามัญสำนึกเราน่าจะคิดว่าการสื่อสารเป็นเรื่องสิ่งที่พูดมากที่สุดแต่ปรากฏว่าสิ่งอื่นที่ทำให้เกิดความรู้สึกมันมีความหมายมากกว่ามันมีความสำคัญมากกว่า นั้นในการ ศิลปะจึงเป็น โอกาสที่เราสามารถสื่อสามารถ ให้ความรู้สึกกับคนอื่นให้เขาได้เข้าถึง อารมณ์บางสิ่งบางอย่างที่ปกติเขาอาจจะเข้าไม่ถึงและอาจจะสามารถ รู้สึกในมิติชีวิตบางอย่างในปกติไม่ค่อยคิด แต่มันมีเรื่องหนึ่ง เรื่อง พระญี่ปุ่นรูปหนึ่ง คือในพุทธศาสนาฝ่ายมหายานนี่มันมีนิกายหนึ่งชื่อเซน เซนเนี่ยเป็นคำญี่ปุ่นแปลจากคำว่าฌาน ฌานก็เป็นคำในภาษาปาลีแปลว่าสมาธิ แต่ก็เป็นชื่อของ นิกายของมหายานที่เน้นเรื่องการปฏิบัติธรรมเรื่องการทำสมาธิ ซึ่งก่อนหน้านั้นพุทธศาสนาไปเผยแผ่เมืองจีนเน้นแต่เรื่องปริยัติมาก บางท่านพระบางรูปไม่พอใจเห็นว่ามันเสื่อมแล้วต้องกลับมารื้อฟื้นเรื่องสมาธิ ก็เลยก่อตั้งนิกายเซนขึ้นมา จากจีนก็ขยายไปทาง เกาหลี ญี่ปุ่น ทีนี้ ในพระสงฆ์ ของเซนเนี่ย มีหลายท่านที่เป็นกวีแต่กวีที่เก่งมาก แล้วก็นักวาดรูปด้วยแล้วก็นักเขียนด้วยหลายอย่าง แต่ก็กล่าวกันว่ามีพระรูปหนึ่งก็สงสัยจะเป็นลุงตาไม่ทราบ แต่ทำไปวาดรูปเสือโคร่ง แต่ท่านก็เป็นศิลปินที่เก่งมาก ท่านก็วาดไปวาดไปวาดไปเหมือนมากๆแล้วก็พอมาเสร็จแล้ว ท่านก็ถอยออกมายืนดูเห็นรู้ว่า ตัวเองเป็นเสือโคร่งกลัวตกใจกลัวแล้วก็วิ่งหนีจากห้อง กลัวเสือ นี่โบราณท่านจะเอาเรื่องนี้ มาสอน ยังดีว่า หลายสิ่งหลายอย่างที่เรากลัวในชีวิต ที่จริงมันไม่ใช่อะไรมันเป็นสิ่งที่เราวาดขึ้นมาเองหมายถึงว่าคิดเอาเอง คิดไปคิดไปคิดไปจนเรื่องเล็กๆน้อยๆกลายเป็นเรื่องใหญ่ อย่างเช่นบางทีเราก็มีความระแวงนิดๆน้อยๆสงสัย อะไรนิดๆน้อยๆแต่พอเราชอบคิดในเรื่องนั้นซึ่งความคิดของคนเหล่านี้เหมือนกับเกาสิ่งที่คันหรือจุดที่คันยิ่งเกาก็ยิ่งคันใช่ไหม ก็ยิ่งคิดยิ่งปรุงแต่งสิ่งที่คิดว่า เป็นได้ไหมเนาะแล้วก็คิดไปคิดมากลายเป็นอาจจะเป็นอย่างนั้นก็ได้ คิดไปคิดมาสิ่งที่อาจจะเป็นไปได้ก็ว่าคงจะเป็นอย่างนั้น สิ่งที่คงจะเป็นอย่างนั้นไม่นานแล้วกลายเป็นแน่นอนละเป็นอย่างนั้นแน่นอนไม่สงสัยแล้ว เราทำไมเราเปลี่ยนจากที่ว่าเป็นไปได้ไม่หนอถึงอาจจะเป็นคงจะเป็นแน่นอน 100% ไม่มีอะไรหรอกมันแต่ความคิดของตัวเอง บางที่ทำให้เรารังเกียจคนอื่นก็มี โกรธคนอื่นกลัวคนอื่นแต่มันไม่ต่างกันอะไรกับศิลปินที่ วาดรูปเสือโคร่งแล้วก็วิ่งหนีด้วยความตกใจกลัว นี่ <coughs> ทุกวันนี้ ศิลปะ เมืองนอกอาตมาก็เคย ชอบดูหลังๆนี้ ดูเหมือนกับว่าทุกคนก็อยากจะวาดอะไรที่จะกระตุ้นอารมณ์อะไรสักอย่างให้มันรุนแรง ยิ่งแปลกยิ่งน่าเกลียดยิ่งอะไรก็ยิ่งได้ผลเพราะไม่อย่างนั้นไม่มีใครสนใจ ก็ทำให้ศิลปินหลายหลายคนรู้สึกผลงานมันก็ดูของข้างจะหยาบแต่เทียบกับสมัยก่อน อย่างหนึ่งอาจจะเป็นเพราะว่า แต่ก่อนไม่มีการถ่ายรูปไม่มี สื่ออย่างอื่นเป็นคู่แข่งตอนนี้ก็ต้องทำอะไรที่สื่ออย่างอื่นทำไม่ได้หรือว่าใช้สื่อนั้น ในการทำศิลปะ แต่อย่างไรก็